ทีนี้จากประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ส่งผลทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาที่จังหวัดชลบุรีนั้นถูกตอกย้ำอีกครั้งครับว่าที่นี่เป็นพื้นที่ของกลุ่มมาเฟียต่างชาติผิดกฎหมายหรือว่ามาเฟียข้ามชาติ ซึ่งนอกจากชาวเยอรมนีแล้วนะครับยังพบข้อมูลครับว่าที่นั่นมีมาเฟียต่างชาติประจำถิ่นอยู่อีกอย่างน้อยๆ2สัญชาติด้วยกันครับ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วครับถ้าย้อนกลับไปมีคดีชาวจีนถูกแก๊งชาวจีนด้วยกันลักพาตัวไปซ้อมทรมานและตัดนิ้วเรียกค่าไถ่จากการสืบสวนนั้นพบว่าสาเหตุมาจากเรื่องเงินในธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งคดีนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้2รายนอกจากจะมีความผิดทำร้ายร่างกายแล้วยังอยู่ไทยเกินวีซ่าอีกด้วย ขณะที่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์แก๊ง Outlaw ฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวเยอรมนี หลังจากตำรวจจับกุมผู้ต้องหานำไปสู่การเปิดโปงแก๊งดังกล่าวซึ่งเป็นแก๊งมาเฟียนอกรีตที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกแล้วเข้ามาสร้างอาณาจักรลับทำธุรกิจสีเทาอยู่กลางเมืองพัทยา รู้จักกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่มีการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็แผ่ขยายอิทธิพลโดยที่มีคนไทยนั้นเป็นนอมินี จากการสอบสวนในคดีแก๊ง Outlaw ฆ่าหันศพนักธุรกิจทำให้พบว่าในพื้นที่เมืองพัทยายังมีกลุ่มมาเฟียต่างชาติอีกหลายแก๊งที่เข้ามาทำการฟอกเงินทำธุรกิจสีเทาแหล่งข่าวในพื้นที่เคยให้ข้อมูลไว้ว่าที่พบมากที่สุดคือมาเฟียจีนซึ่งมีเกิน 50% รองลงมาคือกลุ่มชาวรัสเซียส่วนชาวเยอรมนีประมาณ 5% และหลายครั้งที่แก๊งมาเฟียเหล่านี้เกิดปัญหาขัดแย้งกันเองจะนำไปสู่การฆาตกรรมทำให้พัทยามีภาพลักษณ์เป็นเมืองสีเทากระทั่งล่าสุดมีกรณีต่างชาติค้าบริการเด็กที่เกิดขึ้นครับ